สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนด้วยครับเข้าสู่ช่อง Overtime นะครับวันนี้อยู่กับผมครับแบงค์นะครับอ่ะก่อนอื่นเลยนะก่อนจะไปเข้าคอนเทนต์หลักนะครับวันนี้ก็อย่าลืมนะกิจกรรมแจกลูกบาสนะครับตัวนี้เป็นตัว Mountain นะครับ Mountain BG 4,500 มูลค่า 1,200 บาทแจกฟรี 3 รางวัลนะครับกิจกรรมได้ง่ายๆนะ The Dream Line Up Comment เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้จะเป็นคลิปเก่าที่แล้วนะครับฟูจิมะนะไปคอมเมนต์ตรงนั้นผมจะสุ่มจากคอมเมนต์3 รางวัลแจกส่งตรงถึงบ้านรอรับเล่นบาสได้เลยหลังช่วงสงกรานต์นะครับอ่ะสวัสดีครับเดี๋ยวเรามาอยู่กับคอนเทนต์หลักในวันนี้ดีกว่านะครับวันนี้แบงค์จะมาสอนเพื่อนๆว่าโซนป้องกันใช้จิน 2 ป้องกันถือบอล set up เน้นส่งบอลเน้นช่วยเหลือทีมสร้างสรรค์ play รวมถึงโฟกัสการป้องกันเป็นหลักเล่นยังไงยืนแบบไหนก็เดี๋ยวไปรับชมกันข้างในครับเดี๋ยวจะมีจิน 3 มาฝากเพื่อนๆด้วยนะอีกหนึ่งเกมนะครับอ่ะก่อนจะไปคอนเทนต์หลักนะครับใครสนใจอยากจะเติมเงินฝากไว้ด้วยครับกับร้านเติมเงินครับใครที่กำลังตามหาร้านเติมเกมโปรดีราคาถูกต้อง Overtime พ่อค้าน่ารักเติมไวระหว่างเกมก็เติมทันพร้อมลุยทุก quarter สายบาสตัวจริงเติมคุ้มชูดแม่น dunk แรง Overtime เติมเงินง่ายดวงเฮงทุกกาชาอย่าลืมนะครับ add ไลน์ @overtimeco เปิดบริการแล้วเที่ยงวันถึงเที่ยงคืนมาเติมกันเยอะๆนะจ๊ะ อ่ะอย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิป อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในเกมกันว่าจิน 2 กับจิน 3 มีความแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ Let's go
แช่แช่
นี่ครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ status กันก่อนดีกว่าเนาะว่าจิน 2 จิน 3 แตกต่างกันยังไงเล่นแบบไหนแนะนำยังไงดีก็ ของผมเนี่ยเป็นจินที่ ค่า status ค่อนข้างเยอะ ในเรื่องของการชูตนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่แผนให้ดูนะ ว่าพอเราใส่ครบนะโอเค เนี่ยแผนผมบวก13นะครับก็เลยเยอะ นิดนึงนะยิง2 3 4ครับสำหรับจินล่าง2อันนี้จะเหมาะกับเอาไปปล่อยบอลตัวเดียว แต่ว่าเล่นยากนิดนึงถามว่ายิงแสกแม่นไหมแม่นมากครับแต่ว่า rune ที่ผมใช้ ในวันนี้จะเป็น rune นี้นะ นี่นะครับ อันนี้เป็น rune ที่ดีมากๆสำหรับ playmaker เพราะว่า ultimate จะวนมาเรื่อยๆ นะครับนี่ผมใช้เป็นพลังงานสะสม 90% นะครับโฟกัสในเกม นะครับแล้วก็ปณิธานชี้ชนะ ก็จะใส่แบบนี้แล้วก็ติดตรงนี้มาเผื่อมีโอกาสยิง ติดรบกวนเบาๆลงบ้างก็ใส่มาบ้างนะครับ ค่า status จะลดลงและแผน นะครับจำเป็นมากที่ต้องใช้แผนส่งเพราะว่า เราจะใช้2แผนคือแผนส่ง 4 อันนี้เลยเพื่อดึง status นี้มาครับ เนี่ย ทุกๆครั้งที่มีการ assist จะเพิ่ม speed จ่ายบอลสูงสุดคือบวก 3 คือเร็วมากนะครับ ต้องมีอันนี้สำหรับ playmaker ส่วนตัวป้องกันจะใช้เป็นแผนตบสูงนะครับ เพิ่มระยะความสูงบล็อกทั้งคู่นะ ก็จะเป็นแผนนี้นะครับ status คร่าวๆก็ประมาณนี้ ผมก็ทำเอื้อกับตัว 3 แต้มซะส่วนใหญ่ แล้ว จิน 3 ล่ะ เดี๋ยวมาดู status ก่อน status ผมจะอยู่ที่ 218 นะครับ 218 ไม่ได้แม่นมาก แต่ว่าจะได้ค่าแบบในเรื่องของการส่งบอลมามากขึ้นนะครับ ตรงนี้ จริงๆแล้วผมอยากใส่บล็อกมากกว่า แต่ว่าก็คิดว่าเอา 90% นะครับ พลังงานก็ช่วยได้เยอะ ต่อมาไปดูจิน 3 กันนะครับ ไปดูจิน 3 กัน status จิน 3 เนี่ยก็จะคล้ายๆกัน แต่ตรงนี้จะน้อยกว่า เพราะว่าแบงค์อะใส่ตบ ส่วนใหญ่จิน 3 ผมอะจะเน้นตบเป็นหลัก จะไม่ได้เน้นชูตเยอะนะครับ จะชูตแค่ 33 เราจะไม่ทำ 45 เพราะว่าเราเน้น jump block ตบไกล เน้นตรงนี้ เน้นตรงนี้พอ จะมี 2 เซตครับ คือเซตยิงคนเดียว เซตนี้กับเซตบล็อก ก็คือ 3 บล็อกนะครับ เราเลือกได้ว่าจะใส่อะไร ก็เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้กับเกมที่เจอแล้วกันนะครับ status ตรงนี้ไม่แทบจะไม่เปลี่ยนเพราะว่าจินผมเล่นแผนเดียว คือมี 2 แผนคือแผนยิงกับแผนตบนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่จะใช้ตบ 90% ก็ status คร่าวๆจะประมาณนี้สำหรับจินนะ นี่ครับ ไม่มี skin ครับ ถ้ามี skin ก็บวกอีก 8 ก็เยอะอยู่ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู skill ข้างในกันก่อนนะครับสำหรับจิน 3 เนี่ย ผมจะบอกว่าตัวนี้เป็นตัว support defense นะครับ จะ defense เก่งมาก เล่นเกี่ยวกับเกมรับล้วนๆนะครับ ปล่อยบอลได้บ้าง แต่ถ้าปล่อยคนเดียวต้อง2ลีเก่งๆ เซตดีๆ เพื่อนรอเก็บบอล ปล่อยคนเดียวได้ไหมปล่อยได้นะครับ เป็นตัวป้องกันได้ไหม เป็นได้ แล้วก็ยิง speed เทพเอา ตรงนี้จะเหมาะกว่าสำหรับจินร่าง3เนี่ย ที่ผมเก็บแกร่งหนึ่งนะคือผมก็จะ set up กับเพื่อนครับ ให้เพื่อนเล่นเยอะกว่าเราเล่น แต่พอเรามี speed เทพเราจะยิง ส่วนใหญ่จะยิงจังหวะอย่างนั้น ไม่ค่อยยิงมั่วๆนะครับ แต่เราจะมาเน้นเกมรับเป็นหลัก ข้อดีของจินที่ต้องมีคือท่าบล็อกต้องครบครับ ตบในนี่มีผลมากๆนะครับ ตบเนี่ยอันนี้ตบนอกเนาะ ตบนอก อันนี้ตบในด้านนี้ มันจะตบพวกลูก layup ลูก dunk เนี่ยมีผลมากนะครับ อันนี้เหมาะนะครับ ดีเลยนะ อัพบล็อกให้เต็มเลยนะครับ อันนี้สำคัญมาก ถ้าเล่นเป็น support ผมแนะนำนะ อัพท่า shoot อะถึงแค่นี้พอ นี่ แค่นี้พอ นะครับ หรือไม่ก็ไม่ต้องอัพถึงแค่นี้พอ ถ้าคิดว่าจะไม่ค่อย diff เพราะว่าไอ้ diff 2อะมันไม่ค่อยได้ใช้หรอก เนี่ยท่าเนี้ย ยกเว้นเอาไป combo ulti นะครับ ต่อมาเราจะมาเน้น skill นี้ อันนี้คือเตะปะอ๋อ อันนี้สำคัญต้องอัพเต็มครับ อัพมาถึงตรงนี้ อันนี้อย่าพึ่งนะ อัพถึงแค่นี้พอนะครับ จิน3นะ แล้วก็อัพบล็อกให้เต็มนะครับ ส่งบอลทีหลังครับ แล้วก็อัพ ultimate ให้ถึง speed เทพขั้น4ก็จริงๆอัพถึง5เลยก็ได้ครับ ให้มันจบๆอัพให้มันเต็มไปเลยครับ แล้วค่อยไปลงส่ง ulti สุดท้ายเลยนะ ulti ไม่ค่อยได้ใช้หรอก จริงๆ แบบใช้น้อยอ่ะ ผมว่านะ ส่วนใหญ่ speed เทพสำคัญกว่านะครับ ก็หลักๆจิน3ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวไปดูจิน2กัน หลายคนถามผมมาเยอะครับ อัพยังไงเล่นยังไงนะ จิน2ผมค่อนข้าง expert ครับ ตัวนี้ ผมจะไม่อัพท่าแรกแถวแรกเนี่ยไม่อัพเลยนะครับ ท่าเริ่มต้นนะ เพราะว่าไอ้ท่าลูกฮุกเนี่ย มันค่อนข้างใช้ยาก ถ้าไม่ช่ำจริงๆ ก็ใช้ยากอยู่ แล้วก็เนี่ย diff มาข้างหน้าเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ใช้อะใช้น้อยผมพูดอย่างนี้ดีกว่าใช้น้อยอะเนี่ยก็อย่าเพิ่งอัพ มาอัพท่านี้ มาเน้นที่ท่าอ่ะโอเค อันนี้จะเป็นชุดต่อ อัพถึงขั้นนี้พอนะอัพถึงขั้นนี้พอนะครับพวกนี้อย่าเพิ่งมันเปลือง แล้วก็อัพรับบอล2จังหวะ โอเค อัพบอล2จังหวะ อันนี้จำเป็นครับ ต้องใช้อัพ skill นี้นะ dash ติดไว้สักหนึ่งก็พอมั้ง ติดแค่เนี้ย เนี่ย แค่นี้พอ แล้วก็ลง ulti ให้หมดเลยครับ ที่เหลือ จนถึงท่าสกรีน ไม่ต้องอัพนะครับ ท่าเนี้ยไม่ต้องอัพ อัพทีหลัง อัพถึงที่ท่านี้พอ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเราไปดู gameplay จิน2ครับ ถ้าใครชอบ gameplay สายนี้ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วไปรับชมกันในเกมนะครับ Let's go มารุช็อปครับ รับบริการเติม Robux ราคาถูก จำหน่ายสินค้าอนิเมะแวนการ์ดไม่ว่าจะเป็นไอดีไก่เพชรครับ 110,000 เพชรเพียงแค่ 99 บาทเท่านั้นเองไอดีเทพพร้อมเล่นอีกมากมายครับ ไปเลือกช้อปปิ้งได้ครับที่มารุช็อปครับ และที่ร้านยังมี gift card ด้วยนะครับ หากใครสนใจครับ add ได้ที่ @marushop โน1ครับ หรือคลิกที่ลิงก์ใต้ description ได้เลยครับฝากไว้ด้วยครับ รัก Roblox รักมารุช็อปครับ โอเคอุ้ยผมน่าจะได้เล่นแล้วนะ
よろしくお願いします。
เอาจินมาก่อนนะ จะดูว่าจะได้เล่นสายส่งหรือว่า เล่นสายตบเล่นสายยิงเราต้องดูนะ ลูกเขาว่าครับอาณา น่าจะเล่นตบ ตบ อุ้ย อาจจะต้องยิงปะ อาจจะต้องยิงนะ โอ้แล้วผมโดนเอาตายว่ะเอาตบเลยเราตบมันนะ มา ยิงสองครับ มาดูว่า จะตบโดนหรือเปล่า โอ้แล้วเจอของโหดด้วยครับ อิบิกิฮะ เจอ KR 2คนครับผมกดมาคนเดียวนะ เขาได้กด 2-1 ครับนี่ก็1-2 หรือไม่อาจจะ 1-1 ครับ เจอ 2-1 ก็ไม่เป็นไรครับสู้ได้ มา เรียบร้อยครับลูกแรก3คะแนนปั๊บจากจิน ทีนี้มีสแต็กนะครับยิงซ้ำได้นะ ไม่ต้องกลัวครับ
上等だ。
พุทสวยฮะ ลงครับ ปั๊บเห็นไหม
いい感じだ。
ยิงตามสแต็กนะครับโล่งปุ๊บยิงเลยนะฮะยิง2นะ โหดมาก
決めてやる。
โอ้
なめんなよ。
ผมพลาดเองว่ะ แล้วเขาไปฉีกทำไมอ่ะ คือเขาจะทำแต้มเหรอ เขาไปขอบอลอีกแล้ว คือผมเล่นไม่ได้นะครับซากุอันนี้คือซากุมั่วนะครับ ถ้าเลือกซากุมาอย่างเงี้ยเอาตัวอื่นดีกว่าครับเอาฮาเซดีกว่านะ อย่าเลือกซากุนะครับอันนี้ผมบอกเลยนะ อย่างเงี้ยแพ้แล้วครับ ถ้าไม่รอเก็บบอลนะ เห็นปะคือมันจะแพ้แล้วครับ ลงครับ ปั๊บ คือซากุต้องห้ามแยกต้องห้ามขอบอลมากอดกับผมเลยผมเล่นได้ครับผมกล้าปล่อยบอล ขึ้นไหม อุ้ย ล็อกเร็วไป นิดเดียว โอ้ไม่ลงครับ ที่ผมตบไม่โดนด้วยครับประเด็น โอเคไม่ลงครับ เรียบร้อยฮะ อันนี้สปีดหมดนะครับชิดไม่ทัน ดูจากแสงได้ครับ ปั๊ม ไม่ลงฮะ ฟุ๊บไม่กล้าเล่น ลงครับ ปั๊บก็ให้ฮะ สปีดหมดตบไม่ถึงครับอาเซ โหดมากฮะโหดมากครับ โอเคยิงลงครับสแต็กปั๊บต้องให้ โล่งแล้วยิงซ้ำ อันนี้คือสแต็กกิน2ครับ ทำไมมันเท่วะพูดแล้วมันอยากทำได้อะ แสกครับโอ้โหไม่ลง โอเคครับปั๊บก็ให้ ไม่ปิดนี่โดนผมยิงรัวๆนะครับผมยิงสแต็กซ้ำซ้ำซ้ำเรื่อยๆโดนตบครับ ไม่ลงฮะ โอ้ ผมมาโซนให้ซากุต้องไปดูฝั่งนู้นครับผมไม่ไปไม่ทันหรอก เอ้าเห็นละ อุ้ยไม่ลง โอเค ลงแล้ว ปั๊บเขาให้ฮะ รู้เรื่องครับ <laughs> ไม่ปิดผมยิงแน่ครับถ้าแบบชิดเกินผมก็ยิงอ่ะ เห็นละ โอ้ยไม่ถึง โอ้ยถ้าตบโดนหนึ่งอะผมสองทันเลยฮะ โอ้ไม่ลงฮะ ลูกหน้าลงละ ส่ง ผมไม่คิดว่าเขาจะส่งฮาเซ่เมื่อกี้ อุ้ยเก็บโอเค โอ้ชิวครับ โอ้ แม่นด้วย เดี๋ยวเราเล่นเพย์ท้ายได้ครับ เราเล่นเพย์ท้ายได้ เรียบร้อยครับโอ้ยเจอมากัด เรียบร้อยฮะจีจีครับ โอ้ผมโล่งแล้วนะเมื่อกี้ เรียบร้อยครับ สังเกตจังหวะผมเล่นเกมรับไหมอ่ะจริงๆอ่ะถ้าซากุอ่ะ สวิชคือตัวเขาไปเก็บบอลใช่ไหมแล้วล้มทีนี้ผมจะต้องไปแทนครับ เพราะว่าตัวมันจะว่าง เพราะว่าเขามีฮานาเนาะฮานากับฮาเซนะครับสองฝั่งซ้ายขวา จังหวะที่ เรารู้อยู่แล้วอาคางิ มันเข้าไปกันฮานาไม่ได้ข้างนอกเราจะต้องปล่อยให้ ลูคาว่าที่อยู่ข้างในอ่ะ 1-1 กับอาคางิแล้วเราไปกันฮานาข้างนอกส่วน ฮาเซอ่ะก็ต้องให้ซากุไปดูนะครับ เกมนี้ผมยิงยับไปนิดนึง จริงๆว่าจะโชว์เล่นแบบ ป้องกันส่งบอลนะแต่ว่า คลิปมันไม่ได้นะครับก็ เอาเป็นยิงไปก่อนแล้วกันแล้วก็เป็นป้องกันสัก3ลูกนะครับ โอเค อุ้ย เจอโซเซนครับ โอเค
よろしくお願いします。
เอามาก่อนนะ เกมอัดคลิปพอดี พี่ป้องกันให้ โอเค เซนบอกช่วยผมเมมเลยวะ โอ้เจอมากิทีมผมอะ เกมเมื่อกี้ มา โอเค let's go ครับ
ナイスパス。
อุ๊ยขอโทษ โอ้ตบ โอ้สวยมากเซน โอ้ยสวยจริงครับ เฟเดเวครับเป็นชุดกลางนะครับผมจะช่วยยิง ลูกหนึ่ง อุ้ยสาม เรียบร้อย อุ้ย เห็นละ ตบให้ โอ้สามครับ
本気を出すぜ。本気を出すぜ。
ไม่ถึง
なめんなよ。
โอเค ผมชุดกลางให้เลย ไม่เป็นไร โอ้สวยน้อง ไม่ลง เฮ้ยจับสวย โอ้หนึ่งไม่โดนนะ โอเค เปิดมาเปิดมา โชกเลยแล้วกัน
もう手加減はいらんぞ。俺を信じろ。
ส่งมาเลย เซ็น เอาไม่ต้อง โอเค ปั๊บ <coughs> โอเค เซ็นให้มีตีแล้วมั้ง มันยังไม่มีอีกขั้นหนึ่ง
さあ、一本だ。
สวยฮะ3 คะแนนฮะ สวยฮะ
何？さあ、一本だ。
สามารถ
さあ、来い。
โอเค ส่งมาได้ครับ มีครบเลยครับ มีครบเลย ผมมีให้ครบนะครับ3ไหมโอเค
本気を出す。俺の実力を見せてやる。
ลงๆเน้นๆ โอ้บ้าละ ลี
さあ、一本だ。
เรียบร้อย3 คะแนนนะครับ ไปอีกทีเนาะ อาซิด อาซิดมา ตบสวย โดนตบเหมือนกัน โอ้โหเรียบร้อย อันติน้องเซนมาอีกรอบครับ โดนตบครับ รู้เรื่อง เป็นไงครับการเดินโซนตบอะมัน คือถ้ามันเข้าใจหลักการเดินอะมันจะง่ายครับ จินนี่ป้องกันโคตรเก่ง ใช่
乗ってきたぞ。
สวยครับน้อง คมกริบ โดนตบครับ
乗ってきたぞ。
โอ้โห3คะแนน คม โดนตบ โอ้โห
うん、いい感じだ。
เอวหักเลย แตกสลายฮะ
ナイスパス。
แตกสลายเลยครับ โอ้เกมนี้ก็ใช้ได้นะ ได้ดูเกมป้องกันจริงเต็มเลยครับ7บล็อก เอาเกมนี้ลงแล้วกัน ตอนแรกว่าจะเอาเกมหนึ่งลง เกมนี้บล็อกเยอะครับ ก็ตอนนี้มันตี 3:30ละ ใช่ไหม ผมดูก่อนนะ เนี่ยเห็นไหม ตี 3ตัดวันนี้ เราตัดเลยนะครับ มาเกมเพิ่มเติมนะ โอเค แล้วเราเจอกัน คลิปหน้านะครับ ที่ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ